นายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานมอบเงินพระราชทานความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากฟ้าผ่าและมอบกระเป๋าเป้นักเรียนพระราชทานให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 ณ หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีได้รับรายงานราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากการเกิดวาตภัยขึ้นในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2564 ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตโดนฟ้าผ่าจำนวน1รายได้แก่นายสมหมายภูมิวงศ์อายุ 46 ปีราษฎรบ้านเลขที่ 18 บ้านทุ่งพัฒนาหมู่ 19 ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี โดยผู้เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งแนวทางให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่าตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินสำรองจ่ายจังหวัดในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีต่างๆ พ.ศ. 2564 ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์กรณีมีผู้เสียชีวิตจากฟ้าผ่าให้พิจารณาช่วยเหลือครอบครัวรายละ 29,700 บาท และในกรณีผู้เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัวให้พิจารณาช่วยเหลือได้อีกไม่เกิน 29,700 บาท ซึ่งอิงระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินรวมจำนวนเงินพระราชทานช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นเงิน 59,400 บาทโอกาสเดียวกันนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินการจัดส่งสิ่งของพระราชทานให้กับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 และโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนประกอบด้วยกระเป๋าเป้พระราชทานสมุดบันทึกความดีอุปกรณ์กีฬาหน้ากากอนามัยยาแคปซูลฟ้าทลายโจรและเครื่องวัดอุณหภูมิให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี